สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส
สองว่า
พาโชค
จ้า
ช่องนนพารวยครับ
หมอลำดีดี
เมื่อนี้พศมาตามแนวทางเจ๊วอคนดังนะครับ
เป็นเดียนเดียนหนาขึ้นอะไร
โค้งสุดท้ายครับพี่น้องที่ครับถ้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ
คือเรียกที่เราครับ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแนะนำครับ
ฆ่ากันดีดี
เพื่อสิบ่พลาด
เอา
คลิปดีๆใหม่ๆของทางช่องนะครับ
เอาเจอกับเวทเวทขากัน
อ่ะตอนนี้ก็ตามพศมาครับเดี๋ยวไปพบกับเจวอกันครับ
เจ้าเขาขาข้ามขา
ไปเบิ่งว่าเจวอสิมีตัวใด
เออแล้วก็เตะย่างเขาเนาะ
เพิ่มเติมสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับ
ห้าเผาอยู่ทีมเขาเลยนะ
อืม
ไอ้เพิ่นมาเขามาแล้วเดี๋ยวเขามาแล้วไป
อ่านะเจเห็นของแล้วบาด
มาเด้อเจ๊มาแล้วแล้ว
นั่นนั่นนั่น
เฮา
ปาโทษปาโทษ
เจ๊แล้วบัดนี้
มาแล้วปูมาแล้วบัด
อืม
ปูมาแล้วนะเขามาแล้วปูเอ้ย
ว่าสิบ่คือฮอดเจ้าบ่เนาะบัด
ปูน้องหานมาแล้วบาดนี้พี่น้อง
เจ๊
โอ้ทั้งนี้ขึ้นฮอดแล้วว่าท่าน
มาแล้ว เจ๊เจ๊มาแล้วมาแล้ว บอกเลขล่างลูกกันไปดิ
อืม
อืม
ฝันมาจากไหนเก้ฝันมาจากไหนครับ
เอาบอกความฝันให้พี่
ฝันว่า
ฮะ
น้องฟังหน่อยเด้อ
ฝันว่าพระเอาขึ้นไม่ค่อย
อืม
อันมื้อใดครับอันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
ให้หลายปานไหนคือมาปั่นผมแน่แน่
ให้ยี่สิบบาท
โอ้ย ยี่สิบบาท
ก็เป็นสี่ศูนย์กับสองศูนย์ตัวสี่สิบบาทตอน
ไว้ยคือฝันหน่อยฝันนิดฝัน
จากคือให้หน่อยเจ้า ไม่ให้ค่อยหน่อยเดียว
ว้ายแบบคือ
นั่นคือแบบเบิดทอมึง
แบบเหมือนแล้วเนาะบาท
เบียร์ห้าเปอร์เซ็นต์
คือว่าศาสตร์ก่อน
โอ้ยสัตว์กับเขา
อืมคุณจังไรสิได้ฮะ
พี่น้องที่เห็นตัวเลขว่าเนาะบาทนี่
ไม่วางให้จังไรสั่น
ฝันว่าไหนก็เก้
ฝันว่าพาเอาเงินมาหาให้ ยี่สิบบาท
สี่สิบบาท
จ้ะ
ไม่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 
ยี่สิบบาทสองอันก็เป็นสี่สิบบาทตัวสองอัน
ยี่สิบบาท
สองเศร้าเป็นสี่สิบตัวไอ้สองเศร้า
ปวดปวดเนาะ
หายใบใส่สองใบ
อืมมีสองใบ
ก็ได้เป็นสี่สิบ
อืม
ใบใบเศร้าสองใบ
จ้าข้าวให้
อืมได้เป็นสี่สิบ
ขอไปให้แล้วเราให้ฝัน
บัดนี้นี่บอกที่เจ๊ว่าเป็นเลขล่าง
จ้าเอออย่าไปเล็กล่า
อันเมื่อคืนนี่บ่เก้
จ้า เอาเลขสามตัวว่าใส่มันจะหมวกกับทุกมันเตะ
บ่มั่วดอก
เตะ
สามตัวก็เอาตัว
สามตัววะ
เอาจ้า
สามตัวที่ไปที่มาไหนเก้บอกทุกฟังไหม
สามไปสามตัวฝันว่ารถมาชนกัน ฝันว่ารถมาชนไปมาชนไปนะ
มาส่วนไป
อืมเลขที่รถพัน พัน หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
เลขที่รถเลขสามตัวนะ
หกศูนย์สาม
เลขให้เจเนี่ย หกศูนย์สามเลขเจเนี่ย เจดังๆเนี่ย
เขียน
มันมาใหม่นี่ ซุ่มเก้าไว้หันละเหมือนมันมาใหม่ เลขล่างมันมาบอกศูนย์สองสองศูนย์ สองใบเงินสองใบใบซ่าสองใบนะ
เก้าสองใบสี่ศูนย์สองศูนย์นะเจเนาะ
อืม จ้าบอกให้แน่
ล่าง
สองศูนย์สี่ศูนย์
ทุกฝันมันขึ้นนี่สิหรอ เงินมาให้หลายเราเงินมาให้แน่เต็มโกรธเต็มตัวว่าติด
แต่ไม่ถูก
ติดเขาดอกไม้เนี่ยเน็บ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 ก็เสียผ้าเขา
อืม ฝันดี
เต็มเสียผ้า
ปันดีแต่ว่าบัด
ฝันดีดี ข่อยว่าสิถือแล้วข่อยหวดนี่เราเอาผู้เดียวข่อยละ
ที่ซื้อ
จับลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ครับลอตเตอรี่ซื้อไปไป
จับแล้วค่ะ จับแล้วไปแล้วลอย มาเบิ่งบอมาเบิ่งหลับไป
มาแล้ว
เพิ่นว่าหลายเนี่ย
พี่น้องมาเบิ่งแล้ว
พี่น้องมาแล้ว เอิ้นเพิ่นเข้ามา
เออเขามาแต่เลย
อืม
มาเอาเรียกเรียกสามตัวไปแท่งใช่ไหม
งวดที่ผ่านมาได้หลายบันไดเจ๊
ได้หาหมื่น
โอ
โอ้้
ย
อืม
เพิ่แป๊บเดียวขึ้นนานแต่ว่า
มาตัวเขาว่าเขาเอาผู้เดียวล่ะไม่เขาจะหลายก้อนล่ะ
งวดนี้ให้พี่น้องขอทำไมเด้อ
แทงลอยก็ลอยเอาเอา หกศูนย์สามลอยก็ลอยเขาจะเอา
ว่านี่
อืม มันสิมา
สามตัวตัวใดก่อนเจ๊
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
อืม เจเลยตัดเอาหกประตูเอาผู้เดียวเพิ่งเรียนหรอ สิบอกเอฟซีกับสิอันเพิ่นบ่ตัด
โอ้สูตรคือเลขฉลาดเลย
<laughs> ฉลาดตัวมันก็มีศูนย์สามสามศูนย์หกหกศูนย์ หกสามสามหก บนบวกล่างก็ได้เห็นตัว
อืม
ฝันว่าเขามาชนรถมันเสียรถเบิง หอยหก ศูนย์สาม คือใบลอตเตอรี่ใบสองใบแล้ว
จับได้สองใบแล้ว
จ้า มื้ออื่นจะไปทำบุญน้ำเขาไปฟอน ไป
แต่งตัวสวยๆได้อเจ๊
จ้า
ใส่กระโปรงสวยๆได้
<laughs> จ้าแต่ผัวว่าเนี่ยว่าพาดอก
อย่าลืมท่าฤทธิ์นะเจ๊
เนี่ยแต่งหนึ่งงามไปเลยล่ะคนผู้งาม
ให้จำบ่ได้เพิ่นเด้อพ่อกันมืออื่น
จ้าจำไม่ได้ดอก
หลงเจ้
เจ๊ไปใส่เนาะติ
เจ๋เลย เจ๋ว่าไปซอยยังเขาจะออกเนาะซอยยังบ่ตามเนี่ย
ก็แล้วแต่เจ๊แล้ว
มันเจ๋ว่ามีเงินซอยเขาเจ้าไปซอยกินนั่นแหละ
บ่เป็นหยังดอกไปซอยงาน
แล้วแต่เจ้ล่ะจ้
ไปซอยกินไปเบื้อ
แล้วแต่เจ๊
าเฮาไปซอย
งนั่นล่ะไปเบื้องนั่นล่ะ
แห้งก็ได้คือกัน
เพื่อนซอยไปเลยสันหัวซอยไปเลยสันถาม หัวก้อนสัน
ไอ้ ประชาสัมพันธ์นี่เหรอเจ๊
ตีนึกว่าเขาไปซอยคือเท็ดแต่งงานที่เรา
ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องมันรู้จัก
ตีประชาสัมพันธ์ซะ
ครับ
เอิ้นพี่น้องมาร่วมงานนำกัน
เออพี่น้องมาห้องงานไปเบิ่งเกว่าตัวจริงเด้อตัว
จ้า
เลขฝันบ่เจ้
จ้า
จ้าเขาเรียกฝัน เฮ็ดให้เมียเนี่ย
ครับ
หกศูนย์สามเกฝันฝันแม่นแม่น ฝันว่ารถหกล้อมาส้นไหม ถอยมาส้น รถเบอร์เกปัน หกศูนย์สาม เกแล้วสิตาแต่ผู้เดียวล่ะ เลขก็เลขล่างสองศูนย์นั่น ไปซ่าสองใบผ้าเอาให้ผ้าเอาเงินให้ ผ้าเอาเงินมาให้เจ
สองใบไปเศร้า
อืม
ใบเศร้าสองใบ
เป็นสี่สิบ
เป็นที่สิบไปละก็สิบพัน
มาในเกียร์ได้ตีเป็นสองศูนย์สี่ศูนย์
เออเท่านั้นละ
ล่าง
เดี๋ยวไว้เลขล่างซะ สองศูนย์ที่ศูนย์
โอ้ฟันดีเนาะเจ๊เนาะเจ๊เนาะ
ฝันดียังวะ
ฟันดีดี
ฝันดีดียังเงินเป็นทองอยู่
เอาพี่น้องพ่วมเข้ามา
พี่น้องเพื่อนเขามา
มาพ่วมเข้ามาเบิ่งเจ
มาเด้อมาเอาโซ่ใส่เด้อเดือนนี้เจ้ที่คือประชาภาษาเดียวสลาดเนาะ
เบิกนี่ว่า
งามเราไปเสมาแสงสิล่ะ
แม่นบอกแม่นบอกหือดาเนาะติ
<laughs> สลาดซะ
คิดน้ำเจหลายนี่แหละก็เลย
เฮ็ดน้ำข่อยหยังเขามีผัวแล้ว
ขึ้นฮอดเจ้อยากมาหาเจ้แห้งเลย
โอ้ย
เจ
เรื่อง
มาย่านบ่พอเจ
ว่าเจ ก็ว่าบอกว่าเจว่าซาที่เจก็ได้
หมู่ว่าย่านบ่พ่อเจ้ปานใดก็อยากมาดิเดี๋ยวนี้
พ่อคือเก่าล่ะเอ้ยก็สิไปคือเก่าล่ะ
ไปได้เจไปได้
เขามาบอกแต่เช้าๆเขาว่าจะบ่ไป
บ่
เออเขาคิดว่าบ่บอกแต่เช้าผัวกับเมียเขา สองเทียสามเทียพอไปกูว่าเคยมึงสิไปหรอกว่าเสีย
เป็นพี่น้องกันที่เจ้
จ้าเป็นล้านนี่ละ
เจ เจก็บ่ซื้อโทรศัพท์บ่ได้โทรมาแล้วเนาะบ่ได้มาหาหยัง
<laughs> เขามาเสียเจไหมเจถ้าว่าเปลี่ยนหลายโพด
หลายโพดทั่วบ่เปลี่ยน
เฮ้ยพวกเป็นรับว่าเป็นเจ
โอ้พี่น้องเขามาแล้วเจ็ดสิบแล้ว
เจเป็นคนสมัยเก่าน่ะ
อีกสามสิบคนเจ๊เจ๊เอิ้นเพิ่นมาอีกนะเห็นครบครบร้อยคนนะ
เดี๋ยวเขามามาได้เจเอ้ยได้ลอยคนเด้อมันสันว่าได้ลอยเจมาถือเรียกที่หวดนี่
<laughs>
จังใดเนี่ยปูบอกได้อยู่เนี่ยเนี่ยได้แกเสียเขาเลยเนี่ยปู
เอาเอาลังเข้ามาลังเข้ามา กดไลค์กดแชร์
เนี่ยปูซอยข่อยอยู่เนี่ย
ปูน้องหานมาเด้
อืมมาปัวซอยลูกเด้อตัวตัวสามตัวเด่น
อ หกศูนย์สาม
มันสิมาเลขละศูนย์นี่ละเด้หัวนี่
เฮ้ยปูเขามาแล้วต้นนี่ปัน
เขามาศูนย์
อ่าปูมาแล้วปูมาแล้ว
บางหันมันเกิดมาเก้าหา
นั่น
เก้าหาแล้วมันสิมาหลังหลักศูนย์มา
ถูกมาก
ของสุดท้ายของ
นี่
ตัวไหนกับปูตัวไหนกับปู
มันหกศูนย์สามเนี่ยปูหายมา
หกศูนย์สามปูไหมา
สามตัวเด่น
ซื้อแล้ว
อืม
มาเลยบัน
จ้ามาแล้วหกศูนย์สามแล้ว
เว้าซื้อปูปูมา
มาแล้วปูมาแล้วปูมาแล้ว
นั่น
โทษขอโทษ
ครับบัด
มาปูมาครับปูเอ้
สาธุ
ย
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
แตกสามตัวเด้อปูเด้อ
หกศูนย์สาม
มันมันปังปังๆเด้อปู
หกศูนย์สามแล้ว
ล่างตัวไหนกับปู
เลขกลางก็สองศูนย์ตัว
สอง
เลขล่างสองศูนย์
อืมสิมาเดือนนี่แหละเดือนกุมภานี่ตะกอนมาเดือนตะคนมาไปไกลปีนี้มันมาสองศูนย์กุมภานี่
สองศูนย์
มกรากุมภาสองศูนย์มาแล้วลูกเอ้ย เนี่ยปูซอยลูกเด้อของสาม
สาธุสาธุ
มาเราไปคน หลายเราไป
มาแล้วเจ๊ขาดอีกสิบกว่าคนก็ครบร้อยแล้ว
เดี๋ยวก็มา <laughs> เดี๋ยวก็มาก็ดีแท้เขาก็จะว่ามันเจดีแท้ฮั่น
อ้าวนั่นเห็นบ่
จริงจริงโต๊ะจริงจริง
มาแล้วพี่น้อง
เอาเบิ่งเอาพี่น้อง
มาแล้วปูมาแล้ว เขามาเราไปพอมัน
หืม
เอา
กำลังมากำลังมาเจ๊
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อืมไม่ไหวปูเขามาแล้ว มาหัวนี่แหละเก่งปูมาแล้ว
มาแล้วปูน้องหันมาแล้ว
เอา
ปูเขามาสิงแล้ว
อืม
ปูเขาว่าบอกตัวเด้อปูเอ้ยบอกลูกไปเด้อปูเอ้ยเขาเจ้าถือๆเลยลูกให้ลูกได้ทำบุญน้ำท่านเนี่ยเด้อปูเอ้ยสาธุ
เอา เอาเจเบิ่งดูตัวเลขมันเปลี่ยนบ่
มาไม่เก๋เด้อเสบิง
ไป
เปิดลูกว่าเจ๊
เออนี่ละหกศูนย์สามนี่ละศูนย์สามนี่เด้อนี่ละเออนี่ละเออเทศดีท่ะลูก
อืม
เอออยู่ในนี่ละนี่เนี่ย
อืม
นี่ละหวด หวดวันที่หนึ่งมีนานี่ละมันจะออกตัวนี้หกศูนย์สามเนี่ย
เอาหันมาบัดนี้เจ๊
เนี่
หันมาเจ๊บันหันมา
ยศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ประกับเขาติลา
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นสิกลับบ่เด้อเจ๊
เพิ่นสิกลับเอา
มันจะประกับทับแตกเธอ
เพิ่นกลับ
เออเพิ่นกลับ
อ๋อ
บอกเพิ่นกลับ
เอาเองดอก
เพิ่นสิกลับ
อืม
เจ๊บอก
เองดอก
อืม
เพิ่นกลับ
บอกกลับเอาเด้อศูนย์สามสามศูนย์เนี่ย
อ่า
มันจะว่าเจ๊บ่บอก
มาจับนิ่งๆครับ
ให้เพิ่นไว้หัวหก
จับจับนิ่งๆเลยค่ะ
ไว้หัวเด้ออืม ไว้เอาเด้อ ไปไปส่งไปใส่กันเลยไว้เอา
จับจับอยู่ซื่อ
จะว่าเจ๊บ่บอก
หัวหกเป็นเก้าเนาะเจ๊เนาะ
จับนิ่งๆค่ะ
จับอยู่ซื่อบ่ต้องอันใช่ครับ
จ้านิ่งๆ
จะว่าไปหลายตัวแล้วก็สิว่าเขาว่าไปหลายตัว
เฮ็ดอันนิ่งๆไปกัน
สิติ
จ้า
โอ้ย
โอเค แจ๋ว
สวยปานเจ๊ละบาดนี้
ห้ามบ่
สวยงาม
ที่ พ่อลอยแล้วไป
มาแคปหน้าจอครับเดี๋ยว เพิ่นกำลังมาครับ
มันคือเสียมาดอกมันหัวสุดท้ายเนี่ย
เกินร้อยแล้ว
ครับ
นี่สิบแปดสิบเก้าวันที่แปดสิบเก้าที่หนึ่งต้องใกล้ๆเรา ไปซื้อเอาใช่ไหม
เก้มักตัวใดก็ครับ
หกสามศูนย์นี่แหละเกมมากหลาย
มักหลาย
ศูนย์สามศูนย์สาม
มักหลายก็มูเลย
จ้า
ครับ
เรียกเอาตัวนี้ละเก
แคปหน้าจอเด้อครับท่านผู้ชม
จ้าแฮปจอ
หน้าจอ
นี่ฝันดีฝันอย่างนี้ในท้องไหม เต็มเสียเต็มผาเย็บเป็นกระดุม เหรียญสิบ
อืม
เต็มเสียผาปันว่า
เอาเฮ็ดกระดุมขึ้นสมัยเก่าต้น
วัน ปันวันคือว่าเล่นไทยนะล่ะคือว่าเล่นไทยไหม
จ้ะ
เขาตีไทยเต็มเสียผาเมื่อคืนไหม
ว่างได้ก็เจ๊คันหาร้อยคูณหาร้อยก็ได้ทั้งตัวจริง
จ้า
โอ้ครับ
เออพูดแล้วเขาคนคือ
อุ้ยปูมาอีหลีบ่ะ
เขาเหยียบยามยาปูตอนจะปูมาอีหลีไปโอ้
เอ้า
นั่น
โอ้
หกสาม
เห็นบ่
ปูมาอยู่ดีครับบาทนี่
ศูนย์เลย อืม
โอ้ย
เพราะว่าเขาเทดังเขาเขาเหยียบเขาเขาต้องดังเขาต้องดังกว่าเขา
อ่า
ครับแม่น
ถ้าเบิ้ง
นั่น
แม่นแม่น
โอ้สาธุสาธุ
มันแม่นที่ล่ะ
เฮาต้องเข้าสามตัว
เขาซับตัวขวดอีละเสียเขาโลดหกสามศูนย์นี่
อืม
หกสามศูนย์
ปูอย่าขาดคนนะปูเด้อ
จ้าโอ้ยเขาดังบัดเดียว
ให้สุนาสุตาเด้อปูเด้อ
จ้าเขาที่เออสุราสุตามันเขาสิจัดไหมเขาสิจัดแนวเขาเลยบัดนี้
โอ้สาธุสาธุ ครับบุ้ยผม
เฮ็ดตัว
ขนทิ้งลุกขึ้นกันเจ๊
แต่คนไม่กินได้หลายผล
คนที่ลุกจำหนับเลยเกะ
อืม
แม่น
จ้า
อืม
ขนหัวลุกเลยแบบนี้แม่นี่ดี
ตัวไหนเจ๊ตัวไหน
หกสามศูนย์หกศูนย์สาม
ครับพี่น้อง
ครับ
หกศูนย์สาม
ปูมาอีหลี
เขาเอาลูกโป่งมาแขนดีๆเอิญมั่วพวกมากินหลายๆเต็มตัว
จ้า
สาธุสาธุ
เฮ็ดกินจะทาดไปตัวโอ้ย
สาธุเด้อปู
โอ้ยนี่อีดีที่ปูเขามาแล้วหล่ะเอ้ย
อืม
เพิ่นว่าขามเพิ่นเอา ขามเพิ่นไปเพิ่นเขาดังขึ้นแล้วเพิ่นวางสิแม่
โอ้
สามตัว
หกศูนย์สาม
สองตัว
สามศูนย์
สามศูนย์
จ้ะโอ้ยเขามาอีหลาเอ้ย
โอ้ปูไม่เหลียเนาะเจ๊เนาะ
เป็นหักใจ
บางหันแล้วแดงขึ้นไหม
โอ้ยแดงขึ้นจะปูมาอีหลี
แม่นแม่น พี่น้องเอฟ ซี ถ้าสังเกตบางหนึ่งสิเห็นว่า
อืม
ตัวของเจแดงไปหมดเลยครับ
อะไร
แปลกเลยดิผิด
เหยียดยามเพิ่นด้วย
ครับ
ปกตินี่ครับพี่น้อง
แม่น บางหันหน้าแล้วก็แดง
อืม มาดังเลย
เจ๊เจ๊เจ๊ ถ่ายคลิปก็พี่น้องเมื่อนะเจ๊
มา
ไปไปเอาก็
เอาโชว์โชว์ถ่ายคลิปครับ
ไปเสียร้อยก็ร้อยจะอยู่ดีละเขาจะบ่ได้ของเขา
แคปหน้าจอเลยนะครับ
อ่าแคปหน้าจอเลยนะคะ
จ้ามา
โอ้ยปูมาแห้งขนาด
มาแห้งปูมาแห้งปูศูนย์หลาย
แคปหน้าจอได้ครับพี่น้อง
ปูศูนย์หลายปูสิไป เหยียบจากสองร้อยก็ไปก็
เจ๊มักตัวไหนก่อนครับ
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
จ้ะ
หกศูนย์สาม
เอาโลด
ศูนย์สาม
เอาพี่น้องเอฟ
บอกเอฟ ซี เพิ่นซื้อตัวเท่าไหร่เจ๊
ซี
ตัวละห้าร้อยแล้ว เอฟ ซี คนเลยใส่ซอยไปสูตรโทรศัพท์ให้
ครับ
สามตัวก็ได้ตัว
เอาคันพี่น้องโซกมานกะ
ห้าร้อยพูดห้าร้อย พวกเงินหลายเขาซื้อหลายเนาะสิบางได้
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเจบ่เด้อ
จ้าอย่าเล่มเจียบอดเด้อดังไรปูอย่าลืมยาปูพร้อม อ่ายาปูพร้อม ยาปูเจ้ายังกระบอกลูกฝันไปแรกเด้อลูกไปถวาย
เอามาหาเจบ่มือแรงเด้อปูคันสีย่ำตัวใดก็ได้
บ่ขึ้นมึงเท่า เออมาหาอีก อยากได้ยังบอกลูกเจ้าจะเทศไปให้ ยาปูบอกง่ายง่ายดิ
ครับ
บอกง่าย
โอ้
ง่ายกว่าผีภาษา
คนเขามาเบิ่งเจลอยกลัวไว้บัดนี่
พ่อพ่อเฒ่า
ปูมาได้เบิ่งหนึงหั่น
นั่นแหละของไงปูมากว่าเสียข่อยเบียงมาลอยก็ได้ลอยอยู่เดียวลอยกลัวอยู่
ครับโอ้ สาธุ สาธุ
แต่บ่เสียเดี๋ยวบ่เสียข่อยเนาะ
โอ้ยแล้วอั่น นั่นอยู่ตรงนั้น
อืมมันหันเขามาแหม
แดงจึงครึ่งจึงครึ่งขึ้น
แต่จะครึ่งครึ่งขึ้นว่าศูนย์หลาย
ครับ โอ้
คือตัดหนาตัดหนาเพิ่น
โอ้เพิ่นสวนบ่เจ
ฮะ
เพิ่นสวนบ่
เพิ่นศูนย์แล้วเขาดังเขาสิคือสิบ่ดังเพิ่นวางสิแม่
ครับ
เขาเคยเกิดก่อนมา
อืม
เอาพี่น้องเอฟ
เขาเคยไปตัดหน้าเขา
ซี อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อฟังไปนำครับ
เขาเสียอยู่ใดคนที่เขารู้มันเขาสูนขึ้นมามันเขาแล้ว
อืม
ครับขอบคุณเจหลายๆแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง
ไปฝันดีแล้ว
เอฟ ซี เด้อครับที่เขามาให้กำลังใจครับ
จ้า จ้า
เอาคันมักคันชอบกันลงทุนไปบ่หลาย
บอกเพิ่นมักสอบกับลงทุนแล้วจ้าว่าจ้า
บ่หลายตัว
ว่าหลายตัวดอกหัวเดียว
เน้น